วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
สวัสดีครับ ทุกท่าน คือผม Exzotics อยู่ในแมป หมู่ 8 ลอยกระทง แน่นอน คือช่วงนี้ก็ เป็นเทศกาล ลอยกระทงของประเทศไทย หลายคนอะออกไปลอยด้านนอกไม่ได้ก็มาลอยในนี้แหละ ดูสิ แต่ละคน แม่มีผู้บ่าวแล้วไม่สนใจ หอม เอ๊ะ นี่พระ นี่ก็เป็นชาวแก๊งที่มาเต้นกัน เปิดเพลงด้วยแย่จัง เฮ้ย นี่ก็เป็นสาวชุดไทยสาวชุดไทยดูดิ แบบนี้ก็ซื้อกระทงตรงไหนทีนี้ ร้านค้า มีลำโพงเปียโน300ซื้อกระทงดีกว่า โอเคลอยกระทงกันเถอะอวยพรก่อน ไหนดูดิคนอื่นเขาอวยพรยังไง ขอให้สาวติดตรึม สุดยอดเลยไหนโซนนี้มีอะไรมั่ง เซเว่นอีเลฟเว่น ขอให้ได้พร5ข้อ จะไปทำอะไร ร้านชานมไข่มุก35 บาท ดู คนตำส้มตำแบบ คนสู้ชีวิต เจ๊หมู ตำครกแตก ครกยังอยู่เลย ร้านชื่ออะไรเนี่ย ปากแซบเผ็ดนัว ว้า มันมีแค่นี้เหรอ ตรงนี้อะไร ร้านตกปลา โอ้ดูสิ คนในแมปเราตกปลาได้ตัวขนาดนี้อยู่เลยอ่ะ โอ้ ตัวขนาดนี้ ออกเรือด้วย ตอนนี้อะไร ไปตกปลา
ไอ้ยา
เฮ้ย เนซุโกะจัง
ลอยกระทงอะไรกันเนี่ย
นั่ นเธอเหรอ เนซุโกะจัง
เนซึโกะจัง
เฮ้ยวัยรุ่นคนเปิดไมค์ว่ะ
อ่าไว้ต้นเปิดไฟ
ไม่เอาเราไม่ตามตุยเขานะครับ
ลอยกระทง
ไม่ดี ตกปลากันตรงไหน
ว้าว
นี่ครับก็จะเป็นคู่รักในวันสงกรานต์ ก็ขอให้สมหวังความรักนะพ่อหนุ่มน้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกปลาเถอะ ไม่รู้จะตกได้อะไร ไม่มีอะไรเลยไม่ตกละหลอกลวงประชาชนนี่มัน
ให้ออกไวๆ
ให้สักคนเลย
อ่ะ
ขอให้ลุง
ขอได้ดี
เนี่ยแหละผมว่าเนี่ยขอดีแล้วนะ
เออดีมาก ออกไปไวๆก็ดีนะ
ผมเข้าไปทุกเซิร์ฟก็เจอแต่นี่แหละ ขอให้ แกออกไวๆเนี่ย
เออถ้าเขาไม่ออกเราจะชิบหายกันหมด
แน่นอนครับพวกเรากำลังจะตายหากันหมด
Holy shit. We're all gonna die!
โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปหาเซิร์ฟที่มันนี่ดีกว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ หาเซิร์ฟที่มัน มีคนเต้นกันเยอะๆแยะๆนะกลางสะพานเวทีเอ้ยนี่ซึกนะฮะโอเคเดี๋ยวไปสลับเซิร์ฟ เล่นกับเพื่อนเหรอ
ว่าจะไปเข้าดีแล้ว
อ๋อ
ครับผม
เอ็งลอยกระทงเป็นใช่ไหมเอ็งพาพี่ไปลอยหน่อยดิ
อ่าได้ได้ได้ครับเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
โอเคโอเคเอ็ง ได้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  เนี่ยครับผม
หายตัว
เฮ้ยมันหนีเฮ้ย เนตรนารี เนตรอะไรดีที่สุดเนตร เด็กคนนั้นมันหนีผมไปแล้วโคตรโคตรแซด เอ็งจะพูดเลยไหมเอ็งหนีพี่ไปไหนวะน้อง เฮ้ยน้องเอ็งทิ้งพี่ไหนวะ นี่นี่นี่น้องเข้ามาละ เอ็งทิ้งพี่ไปไหนวะ
ครับผม ฮะ
เอ็งทิ้งพี่ไปไหนวะ
อ๋อเมื่อกี้ไปเข้าดีสครับผม
อ๋อโอเคเอ็งนำพี่ไปเลย
ไปเอากระทงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่สอนพี่ลอยหน่อยดิ
อ่าตามมาครับ นี่มันมีร้านค้าอยู่มาซื้อได้
มันน่ารักว่ะเด็กคนเนี้ย เนี่ยเหรอโอเคเฮ้ยเฮ้ยอย่าขวางทางดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเพิ่มเสียงก่อนไม่ค่อยดี
ได้ได้ได้
อุ้ย
เอาอ่ะคนนี้เขาของจริงว่ะเด็กคนเนี้ยไม่เจอใครแม่งไม่เคยเล่นกับผมเลยอ่ะ
ไม่อันนี้กันเองไงกันเอง เนี่ยมันจะมีกับไอ ช่องอยู่อะ แล้วก็มันจะมีให้กดขอพรก็กด
ขอพรต้องขอพรยังไงไม่เห็นมีอะไรขึ้นให้ขอเลย พี่มาเหรอ
ต้องอยากไปเรื่อยๆมันจะมีอยู่ เห็นไหมอ่ะ
พี่เห็นแล้วคำว่าขอพรเสีย ขอพรยังไงอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ ก็กดไปเลยอ่ะ
แล้วก็ตรงมันจะลอยเลยใช่ไหม
มันไม่ลอยอ่ะไม่รู้เป็นไร
มาถ่ายไปแล้วอะดีใช่ปะ
ใช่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 
ไปไปลอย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 ทิพย์เลยช่างมันไปไปไหนต่อ
<laughs>
เองอยากไปไหนเองนำพี่ไปเลยพี่ตามเองวันนี้พี่ตามเองทั้งวันเลยไป
โอ้เดี๋ยวไปเต้นแป๊บนึง
ได้ได้ได้เต้นเลยอ่ะน่าจะมีเท่านี้แหละท่านผู้ชมเอ้ยก็เจอน้องๆคนหนึ่งอ่ะ มาเล่นด้วยเนี่ย โอเค
อืม
วันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับก็ใคร ใครอยากได้อะไรอ่ะขอให้สมหวังอยากมีผัวมีเมียอยากมีแฟนมีอะไรก็ขอให้มีเด้อ
ไม่สมหวังแล้ว
ขอให้รวยๆนะเฮ้ย
ไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่
เอวเอวเอว
ยิ่งรวยๆยิ่งไม่ได้นะ
ร้อยร้อย ร้อยเลยนี่
ฉันและเธอก็ไปก่อน เอ้ยเอ้ย และเธอก็ไปก่อน ก็นี่แน่อยู่เนาะ อ๋อ
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ ผมไม่มีตังค์